สวัสดีครับ พบกับรายการ คิว คิว Earth Game ที วี พบกับผม คุณ Earth เอ็ม ซี วันนี้ skin ไม่โหลดไม่รู้เป็นไร หรือว่า Minecraft ล่มก็ไม่รู้ พ่อก็กำลังดูทีวีอยู่ เสียงทีวีอาจจะรบกวนก็ได้มั้งนะ ผมไม่รู้ โอเค วันนี้มาทำกับดัก โลภมากลาภหายครับ มา เรามาทดสอบกันก่อน เดี๋ยวค่อยสอน โอ้ แร่เยอะแยะมากมาย เฮ้ย เพชร เพชร เพชรเอาไว้ก่อน เหล็กสำคัญกว่า ถุย เหล็กสำคัญกว่าตั้งไงวะ ฮึบ เย็ด เย็ด ตกลงมา อ้าว ไหน ไม่เห็นดรอป โอเค ตุบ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  สามก้อนแล้ว เฮ้ย อะไร โอ้ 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 ตก ตก เสียดายนิดนึง แต่ นี่นะครับ กับดักที่เราจะมาสอนวันนี้ กับดักโลภมากลาภหาย อุปกรณ์ก็ เนี่ย เราเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว จะได้ไม่เสียเวลา ก็มีถังลาวา บล็อกเพชร redstone torch redstone stone แล้วก็ sticky piston แหม เป็นเครือญาติกันเลยไงไอ้ stone พวกนี้ มา มา อันดับแรกก็ต้องหาพื้นที่ดีๆ โอเค ผมจะสอนสร้างก่อนนะครับ แล้วค่อยให้ทุกคนเอาไปตกแต่งกันเอง หรือใครอาจจะเอาไปดัดแปลงให้เก๋ไก๋กว่าของผมก็ได้ โอเค วางอย่างนี้ สองอันหรือใครจะเอาสามก็ได้ แต่ผมขี้เกียจเอาแค่นี้แหละ โอเค เอาบล็อก ถ้าเกิดอยู่ในเหมืองก็จะเอาบล็อกหินน่าจะเหมือนกว่าครับ โอเค ขุดดินลงไป ขุดลงไปยิ่งลึกยิ่งดีนะครับ เพราะว่าแบบเออ ถ้าเกิดเขาตกลงไป แบบเผื่อเขาจะว่ายน้ำขึ้นอย่างนี้ เขาจะได้แบบหมดทางเยียวยาในชีวิตของเขา จบสิ้นกันสักที โอเค วางเหมือนกันอีกทางหนึ่งโอเค ได้อย่างนี้ แล้วก็ฮึบ วางสองอัน แล้วก็วางเรียงขึ้นเป็นขั้นบันได เอาความสูงตามที่ต้องการเลยนะครับ ของผมก็เอาสักประมาณสูงเลยหัวไปสักสองบล็อกแล้วกัน ฮึบ ฮึบ ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป เฮ้ย เสียใจมากเลยตอนนี้ไมค์หัก ได้เอามือหนึ่งถือไว้ เล่นลำบากคอดๆเลย แมวตบไมค์หักเลย ไม่ได้ตบหักนะ ตบตกลงมาหัก ถ้าแมวตบหักแล้วก็โอ้โห ทำหน้าเป็นยองเป็นหมีมองหน้าแมวเลย ทำอย่างนี้ทำไม โอเค ทำขึ้นไปเป็นขั้นบันได เอาให้เท่ากับอันนั้นนะครับ อันนี้เท่าไหร่เนี่ย เอาไปเถอะ ทดสอบ โอเค ประมาณนี้ เอาเลสโตนวางไว้ สงสัยผมต้องไปเรียนใช้โปรแกรม Camtasia เยอะๆซะแล้ว จะได้ไปตัดต่อให้คนดูไม่เบื่อ เดี๋ยวจะไปทำ intro ใหม่ให้มันสวยๆกว่าเดิมด้วย จะหาวิธีตั้งภาพให้คมชัด หาทุกอย่างให้วิดีโอของเราดีขึ้น ผู้ชมจะได้ไม่ต้องเบื่อ เพราะโดนคอมเมนต์มา เขาบอกว่าพูดอะไรวะ ฟังไม่รู้เรื่อง ก็เลย โอ้โห แทงใจดำมาก มา ต่อต่อต่อ อย่านอกเรื่อง มา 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 วางบล็อกเพชรไว้ ตามความสูงของไอ้นี่นี่แหละ เอาให้มันตรงกับไอ้นี่ก็พอละ โอเค ฮึบ ลงไป โอ้ ใช้มือถือไม้เนี่ย มันลำบากจริงๆเลย โอเค อย่างนี้ ฮึบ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  โอเค ทีนี้เอาหิน วางให้มันเชื่อมมาถึงนี่ เออ อย่าบอกนะว่าลืมเปิดไมค์ เปิดอยู่มั้งนะเนี่ย มั้งนะ โอ้ ถ้าไม่เปิดไมค์แล้วก็ลองกรีดการ์ดเลย โอเค เห็นไหมครับ มันจะได้อย่างนี้ โอเค สมมติแล้วก็มายืน ไอ้ยะ บล็อกเพชร ตุบ โอเค เราต้องไปยืนตรงนี้สินะ ถ้าไอ้นี้ทำสามอันเลยก็ดีนะครับ โอกาสที่เขาจะตกจะได้มีมากขึ้น โอเคครับ ก็ไม่มีอะไรมาก ก็มีแค่นี้แหละครับ สำหรับจะสอนวันนี้ เดี๋ยวจะถ่าย part ต่อไปต่อจากนี้เลยแล้วกัน จะได้อัพลงเยอะๆ part ต่อไปเราจะมาสอนวิธีการลง map กันครับ สำหรับคนที่ยังไม่รู้ คนที่รู้แล้วก็รู้อีกซะ รู้ไว้ไม่เสียหาย แต่ระวังความรู้ท่วมหัวเอาตัวไม่รอดนะครับ สำหรับวันนี้ก็ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย
Buy your train. Ooh, I'ma take you home with me. I got money in the bank.